เป็นการแข่งขัน รีดนมโคไม่จำกัดอายุ ที่ งานโคนมแห่งชาติที่อสคนะครับ ที่นี้ไม่จำกัดอายุคือ วัดเอาว่าใครได้จำนวนนมมากสุด ค่าเฉลี่ยแต่ละวัน วันหนึ่งจะรีด2มื้อ คือมื้อเช้าและเย็น เช้าก็เริ่มประมาณตี 5เย็นก็เริ่มประมาณ4 โมง นะฮะ ก็ใครชนะเลิศอนงสดก็ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ในปีถัดไป ดูตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณ 40 โลต่อวัน ตอนเช้าอาจจะได้ 24-25 โล ตอนเย็นอาจจะได้ 16 โล คือมื้อเช้าจะได้นมเยอะกว่ามื้อเย็น เพราะ มื้อเช้าเป็นการพัก การรีดที่ยาวนานกว่ามื้อเย็นนะครับ นี่คือนมที่ได้ เกษตรกรก็แต่ละคนก็เต็มที่นะครับ เวลามีเกียรติได้รางวัลถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพนะครับ แต่ละคนก็ปนเตรออาหารเต็มที่ ที่การรีดก็จัดเต็มนะครับ ไปเห็นโคตัวสุดท้ายไหมครับ ตัวเล็กเต้านมเล็กย่อมเสียเปรียบ วัวตัวใหญ่เต้านมใหญ่นะครับ วัวเต้านมเล็กตัวเล็กนี่ไม่ได้เกิดจากพันธุ์นะครับ เกิดจากการเลี้ยงดู นะฮะ ที่การเลี้ยงดูตอนเป็นโคสาวเนี่ยเลี้ยงดูไม่ดี อาหารไม่ถึง นะครับ แต่ละคนพยายามคลึงเต้า บางวัวบางตัวต้องมัดด้วยนะครับ มันจะดีด ก็เนื่องจากการ ฝึก ดูคนตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่เต้านมใหญ่นมน่าจะได้เยอะ เจ้าของมาล้นเลยฮะ ก็จบคลิปเรื่องการแข่งขันการรีดโคนมเพียงแค่นี้